สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเอเชียนะครับวันนี้รายการ Do-A-Gin นะครับเดี๋ยวจะพามาที่วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันเที่ยวยังไงซื้อของอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้สนุกแน่นอนครับผม โอเคครับร้านแรกครับวันนี้เราอยู่ที่ <coughs> ร้าน นี่ครับ เปิดปากหม้อ อ่านี่ครับโปรโมชั่นครับสิบฟรีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งน้ำซุปมาแล้วเดี๋ยวจะกินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วกันนะครับผม นี่ครับก็ได้นี่ครับได้น้ำซุปมาแล้ว ปรุงเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ที่เราสั่งเป็นน้ำซุปใส
ใส่ซุปใส่เดี๋ยวขอเติมพริก
จริงๆเขามีสี่แบบ มีน้ำซุปใส มีต้มยำมีเย็นตาโฟหม่าล่าอ่ะ
นู่นนะข้างบนข้างบนเลยข้างบนซูมไปซูมไปซูมไป ซูมได้สบาย นี่นะมา นี่ครับอันนี้น้ำซุปใสนะครับปรุงโดยใส่พริกแล้วก็ น้ำปลานะครับ อุ้ยอร่อยมาก อร่อยมาก ดีมากเลยอ่ะ นี่ครับเป็นไส้หวาน
ข้างในก็เป็นไชโป๊ไชโป๊ผัดหวาน
ครับ อันนี้ผมใส่
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาด้วยนี่ครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร
ได้เลยครับมาเลยครับ
จะได้รีวิวร้านไปด้วยในตัว เพราะยังไงเอาลงบล็อกอยู่แล้ว
มา นี่ครับ อันนี้ ไส้หวานน้ำพริกเผาครับ อือหือ อร่อย
เนาะ
อืม มันเยอะ อือหือ ลูกชิ้นมา ขอไส้หมูอีกที
อันนี้เป็นหมูสับเหรอ
เป็นหมูสับครับ นะครับ ซัดพริกเผาลงไปครับ เพื่อความแบบ หอม อันนี้เขาเรียกซีอิ๊วดำนะครับ นะ นี่ครับผม
เตือนน้องๆว่าอย่ากินเยอะเดี๋ยวอิ่มนะ กินอย่างอื่นไม่ไหวตัวเองเนี่ยจะอิ่มแล้วไหม
ดีครับ เนี่ยครับเมื่อกี้เราเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเสร็จนะครับเราก็มาซัดเนื้อเนี่ยครับนี่ครับ เป็นเนื้อร้านพี่คนนี้ครับนี่เนื้อย่างไม้สิบบาท อร่อยมาก
ประเด็นคือตอนนี้ไฟมันดับ
ใช่มันหลับมืดหมดเลยน้อยอาจจะเยอะหน่อย เนี่ยเห็นมันไหม มันแบบอือหือ อร่อยมาก ลูกชิ้นอร่อย ลูกเบลอ ดีครับ ครับหลังจากที่เมื่อกี้เราได้การกินไปแล้วครับชุดแรกแล้วก็เดินซื้อของซื้อเสื้อผ้าไปเรียบร้อยนะครับนี่เราก็ กลับมากินอีกรอบนึงเดี๋ยวตอนนี้เริ่มทยอยสั่งของไปแล้วสั่งตำถาดมา ถาดใหญ่ๆเลยแต่ก็อันนี้ก็สั่งอันนี้มาก่อนนะครับ อ่าเขาเรียกอะไรนะวะ
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรมนี่ครับเดี๋ยวลองมากินให้ดูนะครับ เนี่ย อือหือ
สดสด
อร่อยมาก เดี๋ยวเราตามถาดครับผมเดี๋ยวไปดูกันเงียบ ครับมาแล้วครับสั่งตำถาดไปแล้วครับดูครับหน้าตาน่ากินมากเลย
นี่สองร้อย
ไม่ ไม่ใส่น้ำตาลนะครับสำหรับเอเชียนะครับ ขออนุญาตชิมก่อนเพื่อนๆแล้วกันนะครับ อืมอร่อย
ไม่ได้แดกเลย
มาลุยครับท่านผู้ชม ได้ไม่ได้เองได้ เนี่ย ครับหมูครับหมูป่ะไม่ใช่อะไรนะครับหนังไก่ทอด
หนังไก่ทอด
เนี่ยอังเหลือง อ๋อ
อร่อยจริงอะไร
อร่อยดีมาก เนาะส้มตำ บอกเลยว่าเดือดเดือด นะ บอกเลยว่าดูเอกิน อี พี นี้แบบ สุดครับ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกินก่อนครับผม นี่ครับส้มตำครับกับเนื้อเนื้อย่างครับ
ตำอะไรตำอะไรบอกก่อน
ตำจริงๆเป็นตำถาดแต่ว่าหมดไปแล้วถาดแรก อย่างที่เห็นกันไปที่ถ่ายไว้ แล้วก็ถาดที่สองเป็นปูปลาร้า
จัดไป
เจ็ดสิบบาทเทไปนี่คือหมดแล้วนะ
อ่า
เนี่ยจากเจ็ดสิบบาทชุดหลังเนี่ยคือหมดไม่เหลือแล้ว
มันสองคนเป็นคนที่กินส้มตำมันเก่งมากเลย
อืมหูอื้อเลยเอาเกลือน้ำลาย
เป็นผู้ชายที่กินส้มตำเก่งมาก
นี่ครับอันนี้ก็เป็นเนื้อย่างนะครับติดมันนะครับดูมีเห็นเห็นกันจะติดมันด้วย เนี่ยครับ
อย่าหยุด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 เดี๋ยวกล้องเข้าไปหาให้ โอเค
เนี่ย อือหือ อือหือนี่ เยี่ยมครับ